สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เนาะจ้าสิมารีวิวแนวกิน แนวกินที่เอไปซื้อกับข้าวเนาะจ้าเลิกงานมื้อนี้เอ่อเป็นวันเสาร์เนาะเอเลิกงานปึ๊บเอก็ฟ้าวไปซื้อแนวกินเนาะลุงสิกินปลามื้ออื่นว่าซั่นได้ปลานิลตัวใหญ่มาตัวหนึ่งปลานิลใหญ่เอก็แวะซื้อซื้อมาอีกจ้าเพราะว่ามื้อนี้บ่ได้กินข้าวเที่ยง มาฮอดเรือนเอสิกินปลาลักอีกเนาะแต่ว่าบ่เฮ็ดคลิปเนาะจ้าเอาให้เบิ่งว่ามันแซ่บเนาะเอก็เลยซื้ออีก อร่อยมากก็ได้ปลานิลมาให้ลุงกับปลาลัก เห็ด เห็ดสิมาไว้ถ้าผัดสิไว้ถ้าผัด มื้ออื่นลุงสิกินนั่นผัดเปรี้ยวหวานก็เลยได้เอ่ออิหยังเกาะ <laughs> ถั่วลันเตามาไว้ถ้าผัดเปรี้ยวหวานให้ลุงนำเนาะจ้ากับข้าวโพดอ่อนกับถั่วลันเตาเนาะพี่น้อง นี่ข้าวโพดอ่อนกับถั่วลันเตากับเห็ด ผัดเปรี้ยวหวานราดปลาให้ลุงมื้ออื่น เป็นเมนูของมื้ออื่นเพราะว่ามื้อนี้เอมาฮอดบ้านค่ำแล้วลุงมีแนวกินแล้ว พี่น้องแนวมักแนวโปรดเอได้นี่ ของส้มของเปรี้ยวมากมักสั่งอันอันบักปางบักปางอ่อนดอง เพิ่นได้ให้เออันเดียวเนาะเอสั่งสองอันได้อันเดียวเอเลยเอาบักดันมาอันหนึ่งส้มแขว <laughs> แนวแนวมัก อันนี้อีกอย่างหนึ่งเม็ดแตง มักหลายหลายมักแกะเม็ดแตงพี่น้อง อัน อันนี้เด้อแนวสิเอาท่านเอถ้าเอตาย <laughs> เม็ดแตงโมมักคัก อัน งบบ่หลายมื้อนี้ก็เลยได้มาสามถุงปกติสิซื้อเป็นถุงใหญ่สิบสิบห่อน่ะจ้ะมื้อนี้ได้มาสามห่อบ่ได้ถามฮอดราคาว่าจักบาท แต่ว่าก็หยิบเอา เพิ่นขายบ่ค่อยแพงดอก กับอันนี้ มื้อใดหิวหิวอันฟ้าวก็สิได้ไวตามิลไวตามิลได้มาหกอันหกอันหกอัน แล้วก็หน่อไม้หน่อไม้สิเอาไว้ท่าซุป ถ้าบ่คร้านก็สิแม่นซุปไว้มื้อแลง ซุปก็ได้กิน อันนี้ก็คือเป็นหน่อไม้เอ่อ เป็นหน่อไม้ที่ไว้ท่าซุปเนาะจ้ะ เป็นหน่อไม้ที่ไว้ท่าซุปเนาะ คือแซ่บอะเอได้มาสองอัน เอาไว้ท่าต้มก่อนแล้วจั่งค่อยซุปบัดบัดละบัดหลังเนาะจ้ะ แล้วก็อีกสอง ตามแม่ครัว นี่ล่ะจ้านี่ก็ไว้ได้ได้กินโดนเติบอยู่ได้นี่เพราะว่าอันน้ำปลายังอยู่ซีอิ๊วขาวยังอยู่อันขาดตั้งแต่อันอันน้ำมันหอยเนาะจ้ะเพราะว่าลุงเราสิมักกินผัดๆเนาะเอก็สิได้อันนี้ไว้ถ้าเรากินเนาะจ้ะนี่ล่ะจ้ะแนวแนวกินมื้อนี้ก็สิประมาณนี้ล่ะอันที่เอไปถอยมาเนาะจ้ะเนาะก็สิหมดประมาณ ทั้งหมดนี่หมดอยู่ห้าร้อย ห้าร้อยกว่า โคนแต่ว่าปลาได้มาสองตัวอยู่ ตัวหนึ่งเอาเข้าอันช่องแข็งไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มีขนม <laughs> อันนี้ลืม ขาดบ่ได้ เผือก เผือกฉาบ อีกสองอัน นี่แหละจ้าหมดห้าร้อย ห้าร้อยโคนนี่ก็หมดห้าร้อยโคนน่ะ ห้าห้ายี่ห้าประมาณสองพันห้าแต่ว่าก็คือ ก็เอาไว้ถ้ากินได้โดนอยู่น่ะนะ ที่เน้นก็คือสิอันคือคือของทุกอย่างมันขึ้นราคาอันนี้ก็เข้าใจอยู่บ่มีปัญหาจ้ะ มันเป็นแนวที่เฮามักแล้วเฮากินอยู่แล้วเนาะ นี่ละจ้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เอไปโดนๆเด้อพี่น้องเด้อเป็น เอ่อเป็นเอ่อ เอฟ ซี ให้กันไปโดนๆเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า